แม่น้ำนี่คือแม่น้ำตะแบกนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาที่ไหลมาจากภูเขาพนมรุ้ง เป็นแม่น้ำซึ่งผมเคยไปสำรวจปราสาทไดกรึนะครับ นั่นแหละคือการค้นพบเมืองไดกรึแล้วก็ปราสาทไดกรึแล้วก็ออกสื่อไปทั่วโลกนะครั้งแรก ได้ยินเสียงคนโกยใบไม้ฮะ เขากำลังหาเห็ดหรือเปล่าไปดูหน่อยสิ คุณยายสวัสดีครับกำลังหาเห็ดนี่ครับยาย หาเอาไปขายหรือเอาไปกินครับ ไม่ได้ไปขายนี่ครับ
เก็บไม่ได้เหรอลูก
ก็ได้คนละนิดเนาะ
นี่
จะขายยังไงได้
อันนี้เห็ดเขาเรียกเห็ด เห็ด
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเห็ดนะ จ้าทุกสิ่งทุกอย่างเห็ด
เออ
เห็ดโตอะไรก็ไม่รู้
หายากเหรอลูกเอ้ย
หายากก็จะได้อันหนึ่งอันหนึ่งเนาะ
เอาก็ว่าจะดอกหนึ่งก็ กำลังขึ้นก็มีไอ้บางก็มีเขาก็เก็บเมื่อวานไม่ได้มากับเขา
ดิบเป็นยังไงเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เผาเนาะ
เราไม่ได้เผาแต่เขา
ขออนุญาตถ่ายเห็ด อันนี้ชื่อเขาเรียกเห็ดอะไรครับเห็ดอะไรเนี่ย
ก็เรียกให้ทานนะ
เห็ดถ่านนี่ครับ
ป้างดำ
อ๋อเห็ดถ่าน มีอันเล็กๆด้วย
อันเล็กลูกมัน
<laughs> ลูกมัน <laughs> อร่อยฮะ
ยังไม่โต
อร่อยไหมลูกมันอันนี้ก็เห็ดถ่านเลยครับ
อันนี้เห็ดอะไรลูก
เออ
จมูกวัวจมูกอะไรก็ไม่รู้ไง
ครับ
ทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ
กินได้หมดเลยลูก
ครับขอบคุณครับ
แต่
อ๋อมีโดยธรรมชาติ อ๋อแต่ว่ามันจะเกิด
มันเป็นอยู่สุ่มป่าเนี่ยมันก็มี
มันจะเกิดก็ต่อเมื่ออยู่ใต้ใบไม้เนี่ยเนาะ
จะอะไรไม้นี่ด้วยแล้วก็ตามต้นไม้โคนไม้อะไรก็
ครับ
เวลามันขึ้นก็ขึ้นหมดเลย
ขอบคุณมากครับ
จ้ะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูคน หาเห็ดนะเฮ้ยมีคนเยอะเลย มาหาเห็ด ไม่ไกลจากที่ที่กลุ่มคุณยายหาเห็ดอยู่นะครับ เนี่ยมาทางนี้ ไม่มีเห็ดนะแต่ว่ามีแต่การทำลายต้นไม้อะแบบนี้เผาด้วย มีแต่ตอครับมีแต่ตอ เผาต้นไม้ทิ้ง โดยเหตุผลไม่รู้จะมีมันไปทำไมธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปสำรวจกันต่อนะ ตามทางที่เลียบแม่น้ำ ดูว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่อะไรยังไงนะแถวๆเนี้ย ไปดูซิจะมีกิจกรรมอะไรอื่นๆบ้างอีกไหม ไปดูกันครับ เฮ้ยมีศาลเจ้าด้วยไปดูหน่อยสิ เห็ดลูกบอลเหรอ มันอยู่อย่างนี้แหละอย่าไปยุ่งครับ โว้ มีปลวกขึ้นเต็มเลย มีเงินด้วยหนึ่งบาทนี่ไง เนี่ยทริปการมาเที่ยววันนี้นะจะเน้นให้ข้อมูลกับสิ่งแวดล้อมสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะอันนี้คือแม่น้ำอ่ะแต่ว่าการเผานะแบบไม่สนใจอะไรเลยนะเนี่ยตอนนี้นะผมกำลังยืนอยู่บนขี้เถ้าครับเถ้าถ่านนะเหมือนกับการเกิดใหม่ของนกฟีนิกซ์อ่ะจะฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะ เกิดใหม่จากเถ้าถ่านแต่ว่าในความเป็นจริงของมนุษย์น่ะยังไงก็ตาย อ๋อมีคนมาเก็บเห็ดตรงนี้ด้วย เอายายได้เห็ดเยอะไหมครับ ได้เห็ดเยอะไหม มีผักอะไรในตะกร้าบ้างครับ
ดีเปลือกอันนี้
เปลือกสมุนไพรนี่ครับ
จ้ะ ผักติ้ว
อ๋อผักติ้ว โอเคขอบคุณมากครับ ธรรมชาติแท้ๆนะมันสวยมากเลยนะ เนี่ยขนาดไม่ได้ต้องการความสามารถอะไรในการมองยังเห็นได้เลยอะ ถนนมีแต่ทราย
นู่นสระโบราณอยู่ทางนู้นครับรู้ได้ยังไงครับว่าตรงนี้เป็น
ผมแค่ดูแผนที่ก็รู้แล้วครับ
นี่ครับบริเวณนี้เลย โบราณนะ
อ๋ออันนี้คือสระโบราณ
ครับสระโบราณ
เออ แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกไหมครับนอกจากสระโบราณเนี่ย
พวก เศษหินในฝั่งนู้นครับ
เป็นหิน
น่า
หินทรายใช่ไหมครับ
เป็นหินที่เขาล้อมเหล็กอะครับ
อ๋อหินศิลาแลงใช่ไหม
คือเศษหินที่เขาน่าจะเป็นเศษหินเก่าที่เขาตีเหล็กอ่ะพวกตีเหล็กอ่ะ
อ๋อที่มันจะเป็นรูๆใช่ไหมเป็นขี้มันใช่ไหม
ครับเป็นรูครับเป็นไปดูครับทางนู้นนะเยอะแยะครับทั่วครับ
เออ เพื่อนๆนี่สระโบราณนะขนาดใหญ่มาก
มันเป็นรูๆอย่างเงี้ย
เออนี่ไงเจอแล้ว
ครับทั่วเลยครับ
โคขี้เหล็ก
ครับเนี่ย นี่เป็นหินที่เขาหลอมเหล็กตีโบราณ
นี่ไงเจอจนได้ตะกรันครับสแลกเหล็ก แสดงว่าแถวนี้มีแค่โคกเดียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้โคกเดียวครับ
ที่มีขี้เหล็ก
มีขี้เหล็กเลยครับ
ใช่แหละเป็นที่อยู่คนโบราณ หลุงเหล็ก แสดงว่ามาทำเกษตรตรงนี้ไม่ถึงสามปีเนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
ครับมันมันไถไม่เข้าไงครับมีแต่หินไถลงไปมันมีแต่หิน
ครับ แต่ปราสาทไม่เจอแน่นอน
ศาสตร์นี้โอ้ไม่มีแน่นอน <laughs> ไม่เจอ
ไม่มีแน่นอนเนาะ
ครับ แต่เมื่อคนแถวบ้านแต่ก่อนน่ะตอนป่ามันอยู่ทึบไม่มีใครทำอะไรป่ามันรกอยู่
ครับ
ตอนคืนนี่ คนมีคนได้ยินเสียงเหมือนคนตีระนงตีระนาดยามวันพระอะไรประมาณนี้
ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่แหละโคกนี่แหละ
แต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้ว
แต่บันไม่มีใครได้ยินเลย
อ๋อ แล้วมีเรื่องเล่าอะไรอีกไหมครับที่เกี่ยวกับโคกนี้ที่เป็นคนแก่เล่าให้ฟังครับ
ก็นั่นแหละเรื่องพวกวัตถุโบราณมี คนเคยเจอพระพุทธรูปอะไรประมาณนี้ แล้วก็พากันมาเอาก็มีคน ยังไงเขาฝันเห็น
ครับ
ฝันเห็นแล้วก็พากันมา ก็ไม่ได้เห็นนะไม่ได้ไม่เห็นในตัวที่ฝันอ่ะคือน่าจะไม่ซื่อตรงกับเขาแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
เป็นง่อยเป็นบ้าอะไรกันไปหมดนะคนที่มานะ
อ๋อเมืองโบราณ
ครับ
เฮ้ย เห็นไหม มันไม่ใช่ง่ายๆนะไอ้ ป่าเมืองร้อนนะครับ เห็นไหมผมติดกับดักชีวิตอีกแล้วตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ใช่เอาออกง่ายๆนะ รถไถคันเดียวทำลายทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ มันไม่มีการมาปักเขตปักอะไรอนุรักษ์เลยไงวะ คือแบบเป็นประเทศตามมีตามเกิดนะเนี่ย ก็จะลุกๆไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็มีข้อมูลใช่ไหมเมื่อกี้ว่ามีเคยมีเสียงดนตรี สมัยโบราณเสียงดนตรีโบราณในวันพระ แล้วตอนนี้ไม่มีแล้วมันจะมีได้ไงเทวดาที่ไหนมันจะมาเล่นให้ฟังซิต้นไม้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีที่อยู่แล้ว ด้านหลังผมนะก็คือโคกขนาดยักษ์นะขนาดใหญ่เลยซึ่งไปสำรวจเมื่อกี้เป็น ที่อยู่ของคนโบราณไม่มีกิจกรรมถลุงเหล็กมีสระน้ำโบราณนะ โอ้แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวเราไปดูเมืองไดกรึนิดหนึ่งซึ่งผมเคยมาสำรวจแล้วรอบหนึ่ง มันไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันก็พอไปได้อยู่นะ คิดว่าจะไปไม่ได้ ผ่านมาจนได้นะ เกือบหล่นลงไปในคลองนู่นนะ ไปชมสิ
ย่างกินข้าวเที่ยง ไอ้คืนดัดจะได้เจ้าตะดอบ่มดอคือตะบ้านบ้อง นี่ ลาดโทรมาเอเจ้ากู
ตอนนี้นะเขากำลังหาปลาอยู่นะ เพื่อนๆเห็นไหม ปลาสูบแล้วก็มีการหาปลาใน แม่น้ำตะแบกนี่เอง วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากแล้วก็ร้อน จริงๆจริงๆมันร้อนทุกวันนะแต่ว่า วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเที่ยงแล้วก็ได้ เลยเที่ยงมาแล้วยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวถ่ายงานให้เสร็จก่อน เฮ้ยนี่มันต้นอะไรนี่นี่หว่า คิดว่าแต่ต้นที่เขาเอาไปทำเชือก แต่ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบไปดูเมืองไดกรึดีกว่า เดี๋ยวจะเหนื่อยมากกว่านี้ เอ่อมาถึงแล้วนะครับเมืองไดกรึ และกระท่อมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจาก คลิปคราวนู้นที่มาถ่ายนะ กระท่อมแบบเศรษฐกิจพอเพียง ล่มสลายครับ กระท่อมเศรษฐกิจพอเพียงล่มสลายแล้วเห็นไหมเหลือแต่ เขาเรียกอะไรแคร่แล้วก็ครกแล้วก็จาน แล้วทุกอย่างก็ถูกเผา เพื่อนๆเห็นไหมมีแต่รอยเผา เผาทุกสิ่งทุกอย่างครับ แม้แต่เมืองไดครึ ก็ล่มสลายอีกแล้วครับ แล้วก็มีรอยเครื่องจักรมาขุดลอกนะ เนี่ยคู ที่อยู่รอบเมืองไดครึ เนี่ยคราวที่แล้วที่ผมมานะเพื่อนๆจำได้นะที่ผมสามารถขับ รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เลยอะขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยดีกว่าครับ ช้าอยู่ใหญ่ เพราะว่าเป็น สะพานนะครับเป็นสะพานสายรุ้งอ่ะซึ่งเข้าไปสู่ปราสาทไดครึ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เป็นการพัฒนาแบบ เฮ้ย เฮ้ย ตลกดีนะ จนวันนี้แล้วยังไม่มีใครรู้เรื่องปราสาทไดครึ เลย จริงๆที่ผมมาวันนี้นะผม คิดว่าอาจจะเจอหลักฐานอะไรเพิ่มครับเพราะว่าหลังจาก ฤดูเกษตรกรรมผ่านไปนะใช่ไหมเวลาเขาพลิก ถ่ายพลิกดินนะครับมันอาจจะมีอะไร โผล่ขึ้นมาให้ผมเห็นบ้างมากขึ้น อ๋อเขาเผารอบเมืองไดครึเลย เผารอบปราสาทไดครึเลย ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าขวดน้ำส้มจะเป็นขวดใหม่นะ มีคนเอามา เส้นนะครับเส้นไหว้อะใหม่ แต่ว่าทุกอย่างมันแห้งแล้งหมดเลยแล้วมีแต่รอยการเผา ผมก็เดินหา เศษชิ้นส่วนพวกโบราณวัตถุนะพวกเครื่องเคลือบเครื่องไม่เคลือบ เครื่องปั้นดินเผาเคลือบเครื่องปั้นดินเผาไม่เคลือบแต่ว่า ก็ไม่เจอหรือว่าจะเป็นหินซึ่งเป็นชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมนะ ก็ไม่เจอก็เจอเท่าที่เจอคราวที่แล้วนะ เฮ้ยเจอแล้ว เจอเพิ่มสามชิ้นนะครับ เป็น ชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อิฐดินเผาหนึ่งชิ้น แล้วก็เครื่องปั้นดินเผาหนึ่งชิ้นไม่เคลือบ แบบเนื้อแกร่งด้วยไฟแรงสูงกัน นี่ไงอันนี้ก็ใช่ อันนี้เดี๋ยวขอเก็บเอาไปล้างดูนะแล้วก็เอาไปวิจัยดูว่ามัน คืออะไรตรงไหนของอาคาร เพื่อนๆขอสรุปกันตรงนี้เลยนะ ปราสาทไดกรึเหลืออยู่เท่านี้แหละ มันน่าแปลกใจที่สุดก็คือว่า ชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมอันนี้นะมันใหญ่มากนะ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าจะมี แหล่งอ้างอิงนะก็คือผมไปถ่ายที่ปราสาทปรางกูดสวนแตงครับอย่างนี้แหละอยู่ตรงกรอบประตูเลยอยู่ตรงด้านล่างนะ จะมีรูที่ใส่วันนี้แหละซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นที่ใส่ศิลาจารึกนะผมคาดเดานะ เพื่อนๆลองดูเทียบกับสัดส่วนร่างกายมนุษย์ปัจจุบันว่ากับหินก้อนเนี้ย มันใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นปราสาทมันหายไปได้ยังไงตรงนี้นะมันเหลือแค่เนี้ยกับหินอีกก้อนหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีก้อนเล็กๆที่แตกหักอีกหนึ่งก้อนแต่ที่ผมเจอวันนี้ก็คือ เนี่ยครับชิ้นส่วนของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย แบบไฟแกร่งนะแต่ไม่ได้เคลือบ เอาไปล้างดูที่บ้านก่อน อันนี้คือชิ้นส่วนของอิฐดินเผา อันนี้คือไม่แน่ใจว่าอิฐหรือศิลาแลงนะเนี่ย มีเหลี่ยมมุมแต่ว่าแตกแล้วเดี๋ยวจะไปล้างดูเพื่อวิเคราะห์แต่อันนี้น่าจะเป็นศิลาแลงละคาดเดานะแต่ไม่แน่ใจเพราะมีรอยเปลือกข้าวอยู่อาจจะเป็นอิฐก็ได้ที่ เผาแบบไฟสูงนะเนี่ยเปลือกข้าวเหมือนข้าวญี่ปุ่นครับแจปอนิกะนะจะมีลักษณะอ้วนนะ จะไม่เหมือนข้าวเจ้าทุกวันนี้ข้าวเจ้าทุกวันนี้จะเป็นอินเดียนิกะจะมีลักษณะเรียวยาว หรือว่าคนในยุคนั้นตรงนี้กินข้าวลักษณะคล้ายๆข้าวเหนียวครับ ตั้งแต่เช้ามาวันนี้นะอากาศร้อนมากแล้วก็ภาพที่ปรากฏให้เห็นทั่วๆไปวิถีชีวิตนะไม่มีความรักปรากฏรูปอะไรเลย ทุ่งเกษตรแปลงเกษตรก็ไม่มีความรักที่แสดงออกต่อผืนแผ่นดินอะไรสักอย่างเลยมีแต่การเผาเหมือนตรงเนี้ยเห็นไหมมีแต่รอยเผาเผา เผาไหม้มาเลยปราสาทไดกรึไหม้อีกไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย อาจจะเป็นพันๆรอบแล้วก็ได้นะ ขอได้รับความขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะขอบคุณมากจริงๆนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ